สำหรับคลิปนี้นะครับผม ตั้งใจจะ ขายแนวความคิดนะครับแล้วก็ ตั้งใจว่า สิ่งที่ผมทำเนี่ย จะเป็นไปตามที่ ได้รับคำแนะนำมาหรือเปล่านะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับก็คือการปลูกต้นไผ่ สำหรับ เป็นไม้ใช้สอยนะครับของต้นทุเรียนนะดูว่าสวนผลไม้ในอนาคตเนี่ย เนื่องจากว่าเราอาจจะจำเป็นต้องใช้ไม้ในการที่ ช่วยค้ำผลต้นทุเรียน หรือว่าใช้ไม้ในกิจกรรมอื่นๆนะครับ การที่จะไปซื้อทุกอย่างเนี่ย บางทีก็อาจจะสิ้นเปลืองนะครับเราเป็นเกษตรกรเนี่ยบางทีการเตรียมพร้อมตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย จะเป็นการดำเนินการบริหารจัดการที่ชาญฉลาดนะครับ ผมเองก็ลงทุนในส่วนของการซื้อต้นไผ่ นะครับเข้ามาเสริมนะครับในพื้นที่เล็กๆนะครับก็สอดแทรกไป ก็ตอนนี้ก็ได้ปลูกนะครับประมาณสัก3 เดือนเศษแล้วนะครับ3 เดือนเศษ ปัจจุบันเนี่ยก็มีการ แตก กิ่งออกไปนะครับ ซื้อต้นพันธุ์เนี่ยซื้อต้นประมาณ เกือบ100 บาทนะครับ เกือบ100 บาทตอนนี้ก็มีการแตกกิ่งแล้วก็มีการแตกยอดขึ้นมานะครับ ในแต่ละต้นเนี่ย ผมปลูกห่างกันประมาณ2 เมตรนะครับ2 เมตรแล้วก็มีระบบน้ำท่อเกษตร ลงทุนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ลงทุนเนี่ย เข้าหน้าแล้งเนี่ย ต้นไผ่ก็จะเจริญเติบโตช้าหรือไม่ก็ตายนะครับ การแตกหน่อก็จะหยุดชะงักนะครับ ก็จะเห็นว่าการปลูกของผมเนี่ยใช้วิธีการเอียงนะครับต้นนี้นะครับจะเห็นว่าเราปลูกช่วงแรกเราจะเอียงนะครับโคนจะอยู่ ตรงนี้นะครับแต่ว่าลำต้นเนี่ยจะเอียงไปประมาณ45 องศานะครับ แต่หลังจากนั้นก็จะมีการแตกใบนะครับแล้วก็มีการแตกกิ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็เริ่มตรงขึ้นเรื่อยๆมีการแตกหน่อ ต้นนี้กิ่งนี้ครับ เริ่มจะตรงนะครับแนว ตั้งตรงเลยนะครับ ก็จะเป็นลำต้นหลักนะครับ เนื่องจากปลูกชายเขตเนี่ยผมก็ต้องระมัดระวังนะครับ วางก็คือว่าเราคงต้องแต่งกิ่งแต่งอะไรเนี่ยไม่ให้ไปรบกวน เพื่อนๆนะครับ เราก็อยู่ในส่วนของ การทำเกษตรด้วยกันนะครับเป็นสิ่งสำคัญในเรื่องของ ความรู้สึกนะครับ ตอนนี้ก็ แตกยอดออกมาแล้วแตกกิ่งนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่า มีการเจริญเติบโต ผมเดินท่อ PE นะครับท่อเกษตร ไว้ด้วยนะครับ เกือบทุกต้นนะครับ ต้นนี้สังเกตชัดเลยนะครับ แตกหน่อไปตั้งตรงดิ่งเลยนะครับ ดิ่งผมจะทำแบบดิ่งอย่างเงี้ยทุกต้นต้นไหนเอ็นนะครับก็จะตัดออกนะครับ เพื่อไม่รบกวนต้นทุเรียนด้วยแล้วก็ไม่รบกวนเพื่อนบ้านด้วยนะครับก็จะมีลำต้นที่ ใหญ่มากขึ้นนะครับนี่แสดงว่าการใส่ปุ๋ยการให้น้ำแบบท่อเกษตรของผมเนี่ย ได้ผลนะครับ ก็ค่อนข้างจะขึ้นไวมากนะครับ นี่เป็นเสน่ห์แบบหนึ่งนะครับในสวนทุเรียนผมเนี่ยนะครับ ยิ่งเข้าหน้าแล้งอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าต้นไม้ผลไม้เราเนี่ย ได้น้ำนะครับได้น้ำ การแตกกิ่งก้านสาขาเนี่ยก็จะเร็วขึ้นนะครับเพราะว่า เป็นช่วงของ การสังเคราะห์แสงนะครับ ได้ดีนะครับได้ดี ตอนนี้ก็เริ่ม สังเกตนะครับ เป็นไผ่ซางหม่นนะครับซางหม่น ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ ต้นลำต้นนี้ค่อนข้างจะสวยนะครับ มีความมนแล้วก็เงานะครับ ก็ลดการระคายเคืองนะครับก็พยายามเลือกต้นไผ่ที่ ไม่ทำให้เกิดความยุ่งยากในอนาคตนะครับ ตรงแนวเนี่ยผมระยะทางแนว ปลูก ระยะประมาณ เกือบ150 เมตรนะครับ150 เมตร ก็ได้หลายต้นอยู่นะครับ การที่เห็นต้นไม้เจริญเติบโตนะครับเป็นอะไรที่ เป็นความสุขของชาวเกษตรกรอย่างเรานะครับ ต้นนี้นะครับ ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะครับ เพิ่งผมใส่ปุ๋ยไปนะเมื่อ สัปดาห์ก่อนนะครับ แตกออกมานะครับ ที่ผมบอกว่า รักษาใบให้ได้นะครับใบพวกนี้ก็จะ ไปช่วยนะครับในการสร้างหน่อใหม่ขึ้นมานะครับ เห็นว่าอ้วนท้วนนะครับอ้วนท้วน ใหญ่กว่าหัวแม่มือผมอีกนะครับขอโทษทีนะครับก็น่าจะใหญ่กว่าหัวแม่เท้าผมด้วยนะครับ ก็สูงประมาณเกือบ80 เซนนะครับ ไม่นานนะครับถ้าเกิดว่าหน่อนี้ตั้งหลักได้ หน่อที่จะ แทงขึ้นมาอีกในอนาคตเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ เราก็จะได้หน่อไม้ไผ่นะครับ ที่จะใช้เป็นอาหารก็เป็นผลผลิตอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งจะยาวไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นไอเดียนะครับเป็นไอเดียที่ หวังว่า เพื่อนๆที่ สนใจนะครับจะ นำไปใช้ประโยชน์นะครับนำไปใช้ประโยชน์ ในการที่จะเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ เป็นตัวเลือกหนึ่งแต่ว่าผลในอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมก็จะ นำผลลัพธ์ออกมานะครับถ่ายทอดให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า สิ่งที่ผมทำไปเนี่ยมันจะถูกหรือผิดครับ ได้มีผลต่อต้นทุเรียนหรือเปล่านะครับแล้วมันจะได้ใช้ประโยชน์อย่างที่ผมตั้งใจไว้ไหมนะครับ ก็ ขอเป็นกำลังใจนะครับสำหรับผู้ที่ร่วมทดลองไปด้วยกันนะครับ ก็สังเกตต้นทุเรียนนะครับก็ สวยงามนะครับ